สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ <laughs> มาพบกับยายจ่อยนะคะ แล้วก็เมนูของยายจ่อยเดี๋ยว ป้าแซว <laughs> เมนูของยายจ่อยค่ะ วันนี้ยายจ่อยจะทำอะไรนะ มาทำอกไก่กันค่ะ อกไก่ เนาะมาดูอกไก่ของยายจ่อยไก่เนาะ ชุบ ก้ม นี่นะคะ เราก็ทำการเนาะ อันนี้ไก่ซึ่ง <laughs> ยายจ่อยหมักแล้วเนาะหมัก <coughs> ผงนัวหมัก ซอสน้ำมันหอยหมักอันนี้แล้วเนาะ นี่นะคะ ชุบชุบชุบ นี่ เราก็ใส่ลงไปเลยเนาะ นี่ นี่ปุ๊บ นี่นะคะใส่ลงไปเลย อย่างนี้อย่างนี้ โอ้ย เนาะ แล้วเราก็ทำการเอาไปใส่ตู้อบเดี๋ยวเราไปใส่ตู้อบกันนะคะ นี่ เราก็เอาไก่ใส่ตู้อบของเราเนาะ ยายจ่อยจะเปิดความร้อนอยู่ที่200นะ นี่นะคะ เปิดความร้อนของเตาอบอยู่ที่200เปิดสองข้างด้านล่างด้านบนนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาเนาะ ตั้งเวลาเอาเวลาสัก45 นาที เนาะ45 นาทีจะพอไหมเอา50แล้วกัน เป็นเวลาที่ไม่แน่นอนแต่เราต้องคอยเช็คไก่เราเนาะ นี่นะคะไก่มันไปอยู่ในนี้ โอเคแล้วเรามารอกันเนาะ รอ โอเคในระหว่างที่รอนะรออบไก่ใช่ไหมยายจ่อยขออนุญาตตำน้ำจิ้มก่อนเนาะ ตำน้ำจิ้ม นี่ ก็น้ำจิ้มธรรมดาเลยค่ะ มีพริกมีหอมมีน้ำตาลผงนัวเนาะ ตำไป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  เราเตรียมเครื่องแล้ว น้ำจิ้มยายจ่อย นี่เก็บ เนาะปรุงก่อน แค่นั้นก็คือน้ำลายแล้วแต่ยายจ่อยจะนึ่งผักด้วยเนาะ อันนี้จะขอใส่น้ำจิ้ม ขอใส่ น้ำปลาร้านิดหน่อยแล้วกันเพราะว่ายายจ่อยมีผักด้วยเนาะ โชว์ ทำให้มันรวดเร็ว แต่ทำให้มันรวดเร็วเนาะ น้ำจิ้ม โอ้โหหยด แหม น้ำปลาร้า วันนี้ต้องใช้น้ำปลานะคะ ลองแบบล้างครก จอยจะใช้ทำวิธีนี้ จุ๊บเคาะเคาะเคาะ นี่นะ นี่นะคะวิธีการทำของยายจ่อยนะ โอ้ย ต้องให้มันยุ่งยากอะไรมากมายหรอกโอ้ จะอะไรกับมันมากมายเนาะ เดี๋ยวค่อยปรุงอีกครั้งหนึ่งนะ ผักชีสักนิดนึงโรยหน้าแล้วกันแต่ง นะ โซ่ โอ้ยจอยทำอะไรที่มันเนาะ ไม่ค่อยจะมีความเป็นผู้หญิงอะ ถามหาความเป็นแม่บ้านกับยายจ่อยมันยากเหลือเกินนะ มันยากจริงๆนะไม่ใช่ยากเล่นๆ ใส่ไว้อีกถุงนึงก็มาหาอีกถุงนึงน้ำมะนาว นี่นะคะวันนี้จะนึ่งเห็ดอันนี้เนาะ มะนาวใส่สักนิด เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ นี่ เอา นี่เลย โอเคคราวนี้เราก็ได้น้ำจิ้มแล้วเนาะ นี่นะคะน้ำจิ้มตอนนี้เรามารอไก่ค่ะรอไก่นะ มาแล้วคราวนี้ ใช่นี่ สุกแล้วเป็นไงบ้างคะเดี๋ยว <laughs> หามุมก่อนนะทำไงอ่ะหั่นอุ้ย นี่จะร่อนหั่น อุ้ย หลังจากเราอบแล้วเนาะอบ นี่ แต่ละชิ้นชุบ โอ้ยเยอะนี่ ก่อนหนึ่งชิ้นของป้า นี่ นี่ก็ อันนี้จะกินเมนูอะไรก็นะ ยากแท้ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ So มีดก็ไม่ค่อยจะคมอ่ะ เฉือนเฉือน ลอกลอกลอก อุ้ย อุ้ยร้อนสะดุ้งสะดิ้งใช่โอ้โห ป้าเนี่ยหาอะไรที่มัน ยากมากอะสำหรับเมีย มีดไม่คม ถ้ามีดคมๆนะ ปึ๊บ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 ปะ นี่ เอาไป นี่ นี่อะไรตรงนี้เอาไว้ อย่างนี้แหละ ตรงนี้ นี่นะคะทุกคน เนาะ เป็นไงคะเปื้อน นี่ค่ะ เมนู สุดแซ่บ นี่นะคะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างมาทางนี้ก็ได้อะ น่าทานไหมเอ่ย ข้าวเหนียวนี่นะ นี่นะคะทุกคนทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไก่อบสูตรยายจ่อยนะคะนี่เลยแล้วก็มี ผักนึ่งข้าวเหนียวเนาะจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว <laughs> นี่เลยค่ะเมนูเด็ดของยายจ่อยเนาะโอเคคลิปนี้ยายจ่อยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับยายจ่อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยเนาะยายจ่อยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ